สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบผมสน เดอะสะตอกันอีกแล้วนะครับ EP นี้พาท่านผู้ชมไปท่งเบ็ดกลางวันกันแล้วครับผม ก็มาท่งไว้ตั้งแต่ตอนเช้าครับผม ก็ประมาณสัก 8 โมง 9 โมงครับ เนื่องจากฝนมันตกนะครับ ไปไหนไม่ได้ก็เลยลองแกล้งท่งดูว่าช่วงฝนตกเนี่ยครับ ปลาช่อนมันจะกินเหยื่อไหมนะครับ เหยื่อปูเหมือนเดิมครับผม ไปลุ้นกันครับผม
ก็มาท่งเบ็ดไว้ทั้งหมดนะครับ รอบนี้ก็ 22 คันครับท่านผู้ชม ก็มาท่งไว้ในร่องสวนเหมือนเดิมนะครับ ร่องสวนเป็นในคูนะครับ บ้านป่ายางนะรอบนี้นะครับ ก็มาลุ้นกันว่าได้ตัวไหมนะครับ ตอนนี้ก็ใช้เวลาในการท่งแค่ครึ่งวันเหมือนเดิมนะครับ ตอนเย็นก็มีภารกิจแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เก็บมาได้หลายคันแล้วครับ แล้วก็คันข้างหน้าครับท่านผู้ชม เห็นเหมือนคันเบ็ดมันไหวๆ อยู่ครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับผมว่ามีตัวไหมครับผม เห็นดิ้นอยู่ไกลๆ เมื่อกี้ครับ มีตัวครับท่านผู้ชม มีตัว มีตัวครับผม ไปลุ้นกันเลยครับว่าปลาอะไรครับท่านผู้ชม แต่หน้าไม่ใหญ่ครับ ลอยแล้ว เห็นปลาคันน้อยๆ จัง เป็นปลาช่อนท่านผู้ชมครับ ไซส์ไม่ใหญ่ครับ ไซส์เล็กท่านผู้ชม เอา หลุด หลุดครับ หลุด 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 เอา หลุดพ้นครับท่านผู้ชม เสียดายเลย สงสัยมันจะเกี่ยวติดไม่ดีครับท่านผู้ชม หลุดพ้นนะครับผม ก็ไม่เป็นไรครับ ไปกันต่อครับ อันนี้ก็ทยอยเก็บเบ็ดมาเรื่อยๆ นะครับผม เพราะว่าเวลามันจำกัดอย่างที่บอกครับ เวลามันก็ไม่เยอะนะครับ ก็ถือโอกาสลงมาทำคลิปแรกนะครับ ฝนมันตกซอกแซกซอกแซกนะครับ ก็จะ ข้างหน้ามีตัวแล้วท่านผู้ชม ปล้ำอยู่ครับ ปล้ำอยู่ ดิ้นอยู่ครับผม ดิ้นอยู่ครับ ดิ้นอยู่ครับ มาลุ้นนะครับผม โอ้ อะไรครับ เห็นเลยครับ ปลาช่อนครับ ไซส์ก็ไม่ใหญ่ครับ ก็เท่าๆ คนเล็กเดียวได้นะครับ ก็สูสีกัน ไม่ใหญ่มาก ไม่ใหญ่มากนะครับผม เดี๋ยวเรามาแลตัวกันครับผม พันพรือตัวนี้ต้องเอาขึ้นมาบนโคกก่อนแล้วครับ อย่าให้มันหลุดมาเล็กเดียวครับ เล็กเดียวเสียหายเลยครับ โอเคครับผม เอาขึ้นมาได้แล้วครับผม ก็ไซส์ไม่ใหญ่นะครับ เท่าทำปลาได้ท่านผู้ชม ก็ถือว่ามันหมานกับตัวแรก โชคดีนะครับ ที่ตัวนี้ไม่หลุดนะครับ ตามจริงเล่าสองตัวทีเดียวเลยนะครับ ก็ในคูข้างหน้าครับ มีอีกตัวแล้วท่านผู้ชม ตัวนี้เห็นเลยครับ ไปพันอยู่กับกอหญ้าครับ น่าจะเหนื่อยจังแล้วนะครับผม ตัวนี้ก็ไซส์สวยกว่าสองตัวเมื่อกี้ตะกี้นะครับผม นอนนิ่งเลยครับ ตอนนี้ท่าจะเหนื่อยเยอะแล้วครับ ดิ้นไม่ไหวแล้ว ไปพันอยู่กับกอหญ้านะครับผม ก็เดี๋ยวก็ปลาขึ้นมาก่อนนะครับผม ตัวนี้ก็ไซส์สวยกว่านะครับ สวยกว่าใหญ่กว่าตะกี้นะครับ ตัวนี้ก็น่าว่าตัก3-4 ขีดได้นะว่าครับไม่ถึงครึ่งโลแล้ว สวยๆเลยครับผม ตัวที่สองครับตัวที่สองทำหญิงทำไม่รู้จักก่อนนี่สามตัวแล้วท่านผู้ชม สองตัวก็ถือว่าโอเคครับคือมันมันอยู่ ไม่เสียบเรานะครับอุตส่าห์ลงมาตรงไว้นะครับ ก็ปกติตรงกับนี้ลูกบูมักจะได้ปลาช่อนไซส์เยอะท่านผู้ชม ตรงนี้ได้ไซส์ไม่เยอะเปลี่ยนก็อาจจะเพราะว่าไม้นี้มัน ไม่มีปลาเยอะหรือว่ามันเป็นช่วงที่ฝนตกครับปลาเยอะไม่กินในนี้ผมก็ไม่แน่นะครับ ก็เดี๋ยวเดินไปดูกันต่อนะครับ ก็มีอยู่อีกข้างหน้าอยู่อีกสี่หรือห้าคันนี่แหละผมจำไม่ได้นะครับก็ต้องไปแลกกันนะครับผู้ชม ไม้นี้ก็เป็นไม้ที่สวยนะท่านผู้ชมก็น่ามาชมลั่นนะครับเพียงแต่ว่า มีข้อเสียสิ่งเดียวครับท่านผู้ชม แถวนี้ถากมันเยอะมากครับ ผมก็แพ้กับถากครับถากมันครบนี่ก็เป็นแผลรายวันว่างย้ายครับ บางทีก็ระแวงระแวงครับเดินไปก็ต้องไล่ถากไปครับ คือมันก็ต้อง ระมัดระวังครับเมื่อเราแพ้เราต้องระวังตัวนะครับ กลับมาดูตรงนี้ครับตรงนี้ก็สี่ห้าขั้นเลยครับทุ่งไว้ ตอนนี้ก็ไม่กินเยอะครับ ก็ กินเยอะไม่ค่อยดีนะถ้าตามมองบอกตรงนู้นก็กินไป3-4ขั้นเลยเดียวจากเบ็ด22ขั้นครับ ก็ถือว่ากินเยอะไม่ดีเท่าไหร่นะครับผม คันนี้ก็ไม่ครับเงียบครับเหยื่อยังอยู่เลยท่านผู้ชม เหยื่อยังอยู่เหยื่อยังอยู่นะครับ ก็เหลืออีกสองสามคันแหละมั้ง นะครับ ก็ถือโอกาสนะครับมาทำคลิปนะฝนตกก็ตกออกมานะครับที่ตอนนี้ก็มีเยอะนะครับ บางทีก็คืนออกมาครับเดี๋ยวมันจะย่างหายกันไปท่านผู้ชมนะ ฐานีก็ไม่กินครับโอ้เงียบจังครับตรงนี้ไม่กินเลยครับเยอะเลยหมดเลย ครับเหลือฐานีสุดท้ายครับผมโอเคครับ ขอสรุปว่าได้แค่สองตัวเท่านั้นครับท่านผู้ชมไม่ได้เพิ่มเลยครับผม ก็การมาตรงเบ็ด ปลาช่อนนะครับกันด้วยลูกปูในช่วงที่ฝนตกนี่ก็ ถือว่าไม่ค่อยมันสักเท่าไหร่ครับท่านผู้ชม อาจจะเพราะไม่มีตัวด้วยเลยนะครับ แต่ว่าก็ได้มาสองตัวก็ถือว่าใช้สวยๆครับก็ไม่น่าเกลียดนะครับ สองตัวก็ถ้าเอาไปแกงกันได้ที่แกงนะครับแต่ว่าผมก็ส่วนมากปลาช่อนนี่ก็จะเอาไปทำเป็นปลาช่อนแดดเดียวนะครับ เพราะว่าแฟนผมไม่กินนะครับปลาช่อนไม่กินปลาช่อนแบบสดนะครับ แต่ถ้าทำเป็นปลาเค็มมันกินนะครับแล้วก็เด็กๆก็ชอบนะครับ ก็ถือว่าก็ไม่เสียหายนะครับได้สักที่ สักที่แกงมาได้สักที่ทำกับข้าวลาวครับ ก็เดี๋ยวเอาลบไปทำแล้วก็ วะลังใส่เกลือครับ ก็ตากแดดนะครับก็ต้องรอให้มีแดดก่อนนะช่วงนี้ฝนตกอยู่ก็อาจจะต้องแช่ตู้ไว้ก่อน นะครับก็รอไว้ตากแดดทีเดียวตอนมีแดดนะครับผม คลิปนี้ก็จากกันไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับผม